บ้านแล้วเนาะ
ครับพอดี เขาจะรดน้ำศพตอนบ่ายๆคิดว่าจะน่าจะไม่ทันครับ
แล้วก็เห็นตัวเองยัง
นะ
เห็นตัวเองยัง
ยังเห็นอยู่ตลอดเลย
ครับนี่แหละ
ผมเห็นอยู่ตลอดไง
ก็นั่นแหละคือสัมมาทิฏฐิ
ครับครับ
ไม่ใช่การไปนั่งคิดเอา
ครับไม่ต้องคิดอะไรมันเป็นเอง
มันต้องเห็นเอง ฟังมาตั้งหลายปีแต่ก็ไม่เห็นหรอก
โอ้ ไม่เห็นเลย
มันมีแต่ไปหลงรู้ตามคิดตามนั่นแหละมันได้แค่ตรงนั้น
ครับครับ
ก็ไม่ประมาทท่านคุณก็ยัง มา ถ้าอาจารย์ไม่ชี้ไม่เห็นง่ายๆหรอกตัวนี้
ครับ
นะฮะก็เดินเส้นทางต่อไปมีอะไรก็มาแวะมานะ
ครับครับ
กลับนครปฐมเลยเนาะ
ครับ
นัด เฮ้ยเดี๋ยวมาทำคลิปให้อาจารย์หน่อย
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว เดี๋ยวอาจารย์เขียนหัวข้อลงกลุ่มเมื่อเช้าเนี่ย แล้วก็ เลย จะเอามาคุยธรรมะด้วยแม่งรกชิบหายเลยเนี่ย โอ้มีถุงมือด้วยโอ้เวรกรรม
มันคาบมา
เนี่ย เขียนหัวข้อไว้ลงกลุ่มอะในกลุ่มอะแล้วก็เอามาอ่านเลย เดี๋ยวหัวข้อแรกเลยนะ คนบนโลกใบนี้มันคิด ไปตามภาษา ที่เขาพูด นะฮะ ไปนั่งฟังอาจารย์ใหญ่ทั้งหลาย มันคิดไปตามภาษาที่เขาพูดเขาเขียน ทั้งนั้นมันก็เลยเชื่อไปแบบนั้น แบบนั้นมันก็เลยไปทำบ้าๆบอๆ กันมันไม่เห็นว่าตัวเองอ่ะหลงรู้ตามเขาคิดตามเขา มันจะต้องมาเจออาจารย์วิทย์เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวจะชี้ให้เห็นให้เป็นสัมมาทิฏฐิ นะฮะให้เกิดข้อแรกอ่ะ แล้วข้อต่อไปมันจะถูกอีก7ข้อ ให้เกิดอริยมรรคให้เห็น สัมมาทิฏฐิเพราะคนบนโลกใบนี้มันมีแต่มิจฉาทิฏฐินะครับ มันหลงอยู่ แต่มันไม่เห็นว่าตัวเองหลงหรอก มันถึงเชื่ออาจารย์ใหญ่ๆทั้งหลายพาเราไปทำไปหลงบ้าๆบอๆไปปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ ก็หลงเชื่อมาจากอาจารย์ใหญ่ทั้งนั้นน่ะ พวกอาจารย์ใหญ่ก็หลงเชื่อไปตามอาจารย์เดิมๆของเขาไปยึดเอาตำรา ที่เขาเขียน ไปเชื่อในภาษา ที่เขาปรุงแต่งทั้งหมดมันยังไม่เห็นมันยังไม่พลิกออกมาจากความหลงตรงนั้น ไม่ได้มันไปคิดตามภาษาที่เขาพูดตามอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายก็เลยเกิดเรื่องบ้าๆบอๆขึ้น ไปหลงอะไรก็ไม่รู้นะเอาตัวตนไปทำ ไม่เป็นมนุษย์ครับ เลยความเป็นมนุษย์ไปเป็นโลกของวิญญาณของมโนก็เลยไปทรมานตัวเองบ้างไปหลงความรู้บ้าง ที่คิดตามเขาก็เชื่อว่าตัวเองเข้าใจจริงๆนั่นแหละเขาเรียกว่าหลงยึดมั่นถือมั่นไม่เห็นตัวเอง ก็เลยหลงไปสอนกันแบบผิดๆไปฝึกสติอย่างนั้น ไปฝึกสมาธิอย่างนี้แล้วจะได้ปัญญาไปกองกันอยู่ตามสำนักต่างๆอ่ะมันหลงกันหมดนะครับนี่หัวข้อแรก แล้วแม่เขียนอ่านไปทุกหัวข้อ ไปนั่งฟังพระรูปนั้นเทศรูปนี้เทศฆราวาสเทศสอน ไออาจารย์ก็หลงจำคิดรู้วิเคราะห์ลูกศิษย์ก็หลงจำคิดรู้วิเคราะห์กันหมด เนี่ยเต็มกันโลกกันอยู่เนี่ย ได้รู้ ความไม่มีอะไร จากอาจารย์วิทย์ก็ดีใจกันชิบหายหลงว่าตนจบกิจผลเกิดผลตายอีกต่างหากเนี่ยมันไปไกลขนาดนั้นอ่ะ โดยเฉพาะไอ้ทีละเนี่ยเป็นหลงฟังมันเนี่ย ไปคิดตามภาษาที่เขาพูด จนเกิดความรู้ความเข้าใจ ฮะ แต่ไม่พ้นทุกข์เสียที อย่างนั้นธรรมกายจะดูดซับพวกคุณจนหมดตัวเหรอพออาจารย์วิทย์สอนธรรมมะเลี้ยงชีพหาว่าผิดเอาธรรมะมาหากินเนี่ย พวกมึงเนี่ย ระบบหลงมันเร็วกว่าแสงนะครับมันวาร์ปทีเดียวอ่ะ หลงไปไกลแล้ว นะครับ ความรู้ทั้งหลายมโนมันสร้างขึ้นทั้งนั้นแหละครับในช่าง อาจารย์ใหญ่มิจฉาทิฏฐิอาจารย์วิทย์สวนเขาสอนสัมมาทิฏฐินะฮะ ตอนนี้ฟังอาจารย์วิทย์ไปก่อนพร้อมเมื่อไหร่ก็มาตามกติกานะครับเสียสละบ้างเถอะ นะครับเส้นทางนี้เป็นสั้นทางเดียวในตถาคตนะครับ อาจารย์ใหญ่อ้างพระพุทธเจ้าแต่ให้ไปถือศีลแบบพานพรหมมันเป็นกันอย่างเงี้ยบนโลกใบเนี้ย ล็อกไปก่อนก็ได้ ฟังอาจารย์วิทย์เยอะๆแล้วจะรู้ สัมมาทิฏฐิเดินยังไง แล้วถ้าฟังแล้วมันพลิกออกไม่ได้ก็มาเดี๋ยวจะชี้ให้เห็นเหมือนคุณสุรินทร์เนี่ย ฟังอาจารย์มาตั้ง5 ปี ก็ยังไม่เข้าใจฟังอาจารย์อื่นก็ฟัง นะฮะ พอมาเจออาจารย์อาจารย์ก็จับพลิกให้เห็นใช่ไหมนะ เห็นมันถึงจะหลุดออกจาก ความเป็นตัวตนนะฮะไม่ใช่ไปนั่งฟังคิดตามเขาแล้วรู้แล้วเขาเข้าใจหมด นั่นแหละเขาเรียกว่า ยัดความเชื่อ สร้างความเชื่อ แล้วก็ให้ถือศีลกินเจให้ฝึกสติฝึกสมาธิ แล้วก็ฟังธรรมะเพราะรู้ ไปมโนตามเขาแล้วเกิด องค์ความรู้เข้าใจนะฮะตัวเองก็ยังไม่จบก็มีแต่สัญญา นะมันยังพลิกออกมาจากรูปเวทนาสัญญาสังขารจริงๆไม่ได้มันไปติดตัวมโนวิญญาณเนี่ยความรู้ทั้งหมดน่ะ มานะน่ะทิฏฐิอ่ะ อัตตาตัวตนน่ะ เนี่ยสอนเขาได้หมดน่ะอธิบาย นู่นนี่นั่นแล้วก็ย้อนแย้งในตัวเองพวกคุณน่ะ ที่สอนธรรมะกันอยู่นะ แล้วก็อวดอ้างตัวเองอย่างนี้อย่างนั้นเป็นพระอรหันต์ไปเห็นนิพพาน ยิ่งไอ้จิตว่างอ่ะไอ้บ้านจิตว่างอ่ะ นะไอ้พระที่อยู่แถวสระบุรีน่ะ ไอ้ตัวหลงเลยน่ะ นั่นแหละครับพยายามที่จะก๊อป เหมือนอาจารย์วิทย์ ได้ไอ้แม่ชีผลไม้เหมือนกัน พวกนี้มันจะก๊อปเอาแค่สัญญาจำคิดวิเคราะห์รู้ จำคิดวิเคราะห์รู้หลงอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ได้ความรู้ทีก็ไปสอนเขาทีได้ความรู้ใหม่ๆฟังอาจารย์วิทย์ทีได้ความรู้ใหม่ๆจำเอาไปสอนเขาทีไปบอกเขาทีเห็นนะ พอเขาถามจริงๆมันก็ไปไม่เป็นอ้างนู่นชี้นู่นชี้นี่เบ้นู่นเบ้นี่ นะฮะ ตลบตะแลงปิ้งป้องหลอกลวงเขา นะฮะ ผมต้องบอกว่าผมที่ผมพูดไปเนี่ยพวกคุณฟังไปก่อนเถอะผมสวนทุกสำนักสวนให้คุณกลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิ ให้จิตมโนวิญญาณของคุณเนี่ยมันตระหนักขึ้นมาเอง มันย้อนแย้งกับความเชื่อของมันเองให้มันสับสน นะฮะให้มันรู้ว่าเอ้า นี่ที่อาจารย์พูดมาเนี่ย เป้าหมายของเราคือเราอยากหลุดออกพ้นออกจากตรงเนี้ย แต่เราไปหาอาจารย์นู่นอาจารย์นี่มันก็สอนให้เรารู้นู่นรู้นี่ให้เชื่อมันไปฟังไป ไอ้ผมยาวๆก็เหมือนกันไอ้ฆราวาสผมยาวน่ะ แม่งก็สอนแต่เรื่องภาษาสมมติให้เราเชื่ออยู่นั่นนั่งฟังกัน 8-9 ปี10 ปี ลูกศิษย์เขาทั้งหลายนะตั้งแต่ต้นหัวกะทิเลยสุดท้ายก็ตันกันอยู่นั่นน่ะแล้วก็เอาบาป เอานรกไปขู่เขาอยู่นั่นน่ะ คนพวกนั้นออกมาหาอาจารย์วิทย์ถึงเห็นความจริงเลยเห็นแล้วก็ต้องเดินต่อ เห็นสัมมาก่อนสัมมาทิฏฐิก่อน เพราะว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิกันหมดเลยมันไปฟังเขาแล้วมโนเอา หลงคิดคำนวณไปแบบผิดๆจำคิดวิเคราะห์รู้อะนะฮะเดี๋ยวถ่ายไปทางนี้ เนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย นะฮะสอนกันเนี่ย บางคนจะอ้างตัวว่าตัวเองรู้ใช่ไหมที่นัดไปทำนะไอ้ชัยอะไรนะ ไอ้ทรง นู่นน่ะไปจับมือนัดบอกก็เห็นจิตใช่ไหม โอ้ยบ้าบอคอแตก ครับสวัสดีคุณเพน ก็หลงกันทั้งหมด อันนึงก็พาเขาไปจับเชือกไปดูลมหายใจไปนั่งดูลมหายใจอุปทานหมู่ทั้งนั้นน่ะ พวกคุณไม่รู้ตัวหรอกว่าพวกคุณหลง นะฮะเดี๋ยวเราเดินไปนู่น เสียงรถขายกับข้าวมัน เดี๋ยวมันไม่ขายไม่ออกไงถ้ามันไม่เปิด
แล้วตอน
นั่นแหละมันก็เลยหลงกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ตอนนี้ก็มีใช้เสียงนำสมาธิอะไรนะ เพื่อใ
จิตใจผ่อนคลายสงบ
ห้จิตใจผ่อนคลายพวกมึงไปนั่งฟังเพลงดีกว่าไหม เนี่ยก็หลงกันอยู่เนี่ย สร้างสตอรี่จำคิดวิเคราะห์ทีนึงก็มาพูดมาสอนทีนึงมันก็เลยหลงกันอย่างเงี้ย บนโลกใบนี้ฮะ ไปนั่งฟังอาจารย์นู่นอาจารย์นี่สอนอาจารย์ผมยาวสอนเนี่ยนั่งหัวเราะกากๆกันน่ะได้อะไรพวกคุณได้อะไร ได้ความจำ คิดวิเคราะห์รู้แค่นั้นแหละมันจะออกจากตัวตนได้ไงคุณไม่เกิดมรรคญาณ สัมมามรรคอะข้อแรกอะสัมมาทิฏฐิเห็นถูกอะนะไม่ได้เห็นที่ตัวเองไม่ได้เห็นการทำงานของขันธ์เลย ตรงนี้มันเจตนากระทำอะไรไม่ได้นะฮะ การที่จะเห็นการทำงานของขันธ์เนี่ย เมื่อคุณตั้งความรู้ไว้กำหนดกรรมฐานขึ้นไว้คุณหลงหมดเลยมิจฉาทิฏฐิหมดมันไม่หมดเจตนาไม่มีการรักษานะฮะ นะครับมันคนละเรื่องกับที่เขาสอนกันทั้งหมด ทุกคนมาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไม่ให้ทำอะไรเลยอาจารย์จับพริกชี้จับพริกชี้ ไม่ได้สอนอะไร นะฮะ ไปนั่งฟังเขาแล้วก็หัวเราะกากๆได้ความรู้ความจำมาเวลากระทบมึงก็ยังรู้สึกว่ามีเราเหมือนเดิมนั่นแหละยังตัวมีตัวเองบีบคั้นอยู่มันจะต้องมีแต่ทุกข์ไม่มีเราสิวะ มันจะต้องดับอุปทานตัวนั้นได้ความยึดมั่นถือมั่นในสุขในทุกข์นั่นแต่มันมีหมดนะที่อาจารย์วิทย์สอนเนี่ย อาจารย์วิทย์อธิบายเนี่ยมีหมดทุกอย่างเลย ก็มีเป็นฆราวาสใช้ชีวิตปกติเนี่ย ได้ทุกอย่าง อยู่ที่ปัญญาสติปัญญาของเราเราเห็นแล้วอ่ะ เราจะใช้ชีวิตไปแบบไหนแค่นั้นเองไม่ใช่ไอ้แบบบ้าๆบอๆนั่นหลงอ้างสมมุตินี่ก็สมมุตินี่ก็ภาษา ปรุงแต่งสอนให้เราเข้าใจแล้ว มโนมันชอบแบบเนี้ย นะฮะผมนึกบอกว่ามันเร็วกว่าแสง มโนเนี่ยมันวาบเลย นะฮะ มันหลงได้ง่ายไงเพราะกำลัง ของมันน่ะแรงดึงดูดของมันน่ะ เหมือนโลกเราเนี่ยเราจะออกจากโลกไม่ได้นะเขาต้องสร้างยานอวกาศชนิดแบบ ผมนึกบอกว่าสอนเหมือนกันอธิบายเหมือนกันแบบอาจารย์วิทย์คนทั้งหลายอ่ะเพราะมันก๊อปปี้ของผมไป แล้วมันก็ไปสร้าง story จำคิดวิเคราะห์แล้วก็ พาคนหลงรู้หลงเข้าใจไปแบบนั้นหลงว่ามันไม่มีอะไร จิตว่างจิตเดิมแท้วิมุตติสมมุติอะไรน่ะไอ้มันก็คิดตามเขาจนเป็นพระอรหันต์แล้วพวกมึงก็คิดตามกันจนเป็นพระอรหันต์ บ้าบอคอแตก ใช่ไหมนัดฟังมากี่ปีนัดฟังมาน่ะมันได้แต่ความรู้ใช่ไหมความเข้าใจใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่มันไม่หมดความสงสัยใช่ไหมในตัวตนของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องมาเจออาจารย์เนี่ย
ใช่ครับ
ดึงออกมาจากจุดนั้นน่ะมันถึงเกิดสัมมาทิฏฐิถึงเห็นว่าเอา ชิบหาย เอ้ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะมันเปลี่ยนไปอ่ะ
ใช่ครับ รู้ทั้ง
ข้างในมันเปลี่ยนไปอีกแบบนึงอ่ะ
ครับ รู้ทั้งโลกมันก็ไม่
ขณะเราเข้าใจเนี่ยเราเข้าใจจริงๆนะ
จบ <chuckles>
แต่ทำไมว่ามัน
อืม
ไม่หมดสงสัยในตัวตนตัวเองสักทีอ่ะ
ใช่ครับ สุดท้ายมันนั่นแหละ
นี่ไง
ต้องออกจากสัญญา อย่างที่อาจารย์บอกนั่นแหละ อืม
มันต้องพลิกออกมามันออกไม่ได้ด้วยเพราะมันอยู่ภายใต้สัญญาสังขารหมดเลย
ใช่
มันอยู่ภายใต้ความรู้ความจำอ่ะ ถูกไหมล่ะ
ครับ
ฟังมันก็ได้ระดับความรู้ความจำเหมือนฟังอาจารย์วิทย์อ่ะ มันก็ได้ระดับความรู้ความจำ
อา
แต่ของอาจารย์วิทย์มีพลังอะไรบางอย่างที่พูดแล้วก็แทกตัวมโนถ้ามันพลิกอ
อา
อกมาได้มันจะเห็นตัวมันเองมันจะเห็นว่ามันหลง มันจะเห็นความหลงของตัวเองก่อน
ใช่
มันถึงจะเริ่มเข้าสู่เส้นทางของสัมมาทิฏฐิ นะฮะทีนี้ขนาดมันรู้ว่ามันหลงแล้ว มัน ถ้ามันประมาทในธรรมมันก็หลงต่อได้นะ มันจึงบางคนมันต้องเข้ามาหาอาจารย์เลยอ่ะต้องให้อาจารย์เขี่ยให้ชัดเจนให้เห็นทุกจุดทุกซอกทุกมุม ว่ามันเกิดยังไงเส้นทางมันเป็นยังไง พอมันเห็นเส้นทางภายในอ่ะเส้นทางของอริยมรรคเกิดแล้วอ่ะ มันจะต้องเดินต่อจนถึงผลนิพพานคือการพ้นไป ทั้งหมดพ้นไปจาก ความสงสัยในตัวตนนั่นแหละนะฮะไม่ได้ไปคิดเอาจุดเนี้ย เนี่ยรู้อะไรไม่ได้เลยคิดเอาไม่ได้เลยเป็นมานะทิฏฐิหมดเลยอัตตาตัวตนหมดเลยติดในสังโยชน์หมดเลยมันคิดคำนวณจำวิเคราะห์เอาไม่ได้ไงฮะ มันจะต้องเกิด อาสวัคยญาณขึ้นมาจริงๆตามตำราน่ะ นะฮะแต่ไม่ใช่ไปอ่านแล้วไปยึดเอาตำรา เพราะทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาทั้งหมดเลย อย่างนัดฟังมาสายปัญญาเนี่ยคุณสุรินทร์นี่ก็สายปัญญา ฟังอาจารย์มา 4-5 ปีนะ แล้วก็ฟังคนอื่นอยู่แต่ก็ยังไม่ใช่ แต่ รุ่นแรกๆอย่างนั้นน่ะแต่ไม่ยอมมาหาอาจารย์เขาอยู่นครปฐมตอนอาจารย์อยู่นครปฐม แต่สุดท้ายต้องมาเนี่ย มาก็หลั่นล้าไง ใช้ชีวิตกลับก็เห็นตัวเองที่เหลือก็ต้องเดินต่อประมาทไม่ได้ไงกลับไปก็ต้องเดินมรรคต่อไป เพราะว่าเราต้องเจอบททดสอบทุกอย่างใช่ไหมจะผ่านไหม มันจะหมดสิ้นความเป็นตัวตนจริงๆไหมมโนตรงนั้นความยึดมั่นถือมั่นได้จริงๆไหมเพราะว่ามันเร็วกว่าแสงมันใช้การวาร์ป นะฮะ ไอ้มโนเนี่ยมันวาร์ปไปเลย นะครับ เนี่ย ขนาดคอมพิวเตอร์ AI อ่ะมโนมันยังสร้างขึ้นมาได้เลยนะฮะ story เขียนตำรา สร้างละครเนี่ยมโนมันสร้างให้คนหลงทั้งโลกอ่ะละครอ่ะ อย่างนั้นธรรมกายอะไรอ่ะเขาจะสร้างเขาจะสอนคุณแล้วคุณหลงเหรอในขณะที่คุณนั่งสมาธิเขาก็ยัดข้อมูล เทพเอาพระพุทธเจ้ามาอ้างก่อเข้าไปในสมองใช่ไหมในขณะที่ทำสมาธิมันสงบอยู่ใช่ไหม
ล้างสมองจนหมดไส้หมดพุงอะ
ล้างสมองจนหมดไส้หมดพุงแล้วก่อความดีบุตรสวรรค์ชั้นนู้นชั้นนี้อ้างพระเจ้าเข้าไปพอมันนั่งในความสงบมันเสพไอ้ภาษาที่เขาไอ้เปิดคลิปเสียงขึ้นมาก่อเข้าไปในหัวโอ้โหพอออกมาเนี่ยผมก็เคยเป็นมันหลงบุญกันใหญ่เลยมันอยากจะทำบุญทุ่มสุดตัวนึง มันอยากจะได้สวรรค์ ผมจะบอก นะฮะพอมันไปนั่งสมาธิเนี่ยมันสงบขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันไปเห็นนู่นเห็นนี่ตามอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายที่พาทำมันก็หลงเชื่อกันไป ว่าตรงนั้นวิเศษ จิตมันพิสดารนะฮะ มันเป็นโลกของวิญญาณมันพิสดารคุณก็รู้อยู่แล้วผีมันหายตัวได้อะ ที่เขาสอนเรามาน่ะ แต่มนุษย์มันหายตัวได้ที่ไหนมันไม่มีความพิสดารต้องกลับมาเป็นมนุษย์เป็นปกติ ต้องฟังอาจารย์วิทย์เท่านั้น แต่มึงอย่าไม่ได้ห้ามนะอยากฟังอาจารย์ก็ฟังไป ฟังจนพอใจเมื่อไหร่อ่ะจนมันหาทางออกไม่ได้ค่อยมาหาอาจารย์วิทย์
รู้ว่าตัวเอง นั่นแหละ
ใช่
สุดท้ายน่ะติดอะไรอยู่ <chuckles>
ใช่ก็ทำตามกติกาพวกคุณจะรู้ทั้งหมดเหมือนนัดเนี่ยเข้าใจหมดเลยจนว่างแล้วใช่ไหมนัด
อืมใช่ครับ
แต่มันไม่หมดสงสัยในตัวเอง
ใช่ๆ <chuckles>
ตรงเนี้ย มันได้แค่ความรู้เนี่ยจำรู้จำคิดวิเคราะห์แต่มันระงับได้ระดับหนึ่งใช่ไหม มันทำให้เรารู้ว่ามันไม่เที่ยงนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช้สมองบังคับ แต่มัน ไม่ นั่นแหละ <chuckles> มันออกไม่ได้ออกจากไอ้ตัวนั้นไม่ได้
มันออกจากตัวนั้นด้วยล่ะ
<laughs>
อ๋ออิสระมาปราบ วิญญาณโดยตรงมาปราบจิตวิญญาณโดยตรงปลดล็อกมันอยากเป็นอิสระแต่มันออกจากตัวมันเองไม่ได้ มันต้องเกิดสัมมามรรคหรือเกิดอาสวัคยญาณขึ้นมาเห็น มันถึงจะหลุดออกไปไอ้ตัวนี้โอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้ สาธุครับสวัสดีครับ